สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนนะพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็แม่น้องแทนสิมาหมกป่าพี่น้องหมกป่าคองพอน้องแทนเพิ่นลงคอเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่แหละ อันนี้ก็ไข่มดแดงนี่ก็ ซื้อเอาพี่น้องเอ้ยเศร้าบาท เศร้าบาทก็กิน อิ่มพุ่นเลยพี่น้องอิ่มครัวหนึ่งพุ่นเลย มาพี่น้องมาหมกป่านำกันกับแม่น้องแทนพี่น้อง มามาพี่น้อง แม่น้องแทนสิก้อยไข่มดแดงก่อนพี่น้องเอ้ย พอมกป่าน่ะมกป่าน่ะไว้มก บัดอันนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไว้ ถือผ้าเพนพี่น้องเอ้ยถือจอมหันเนาะ บ่หลายดอกพี่น้องสองมือ สองมือดอกพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง พ่อน้องแทนลงคลองเมื่อวาน เพิ่นลงเพิ่นห้องกะมาเมื่อเช้านี่พี่น้องได้ซ้ำนี่แหละแม่น้องแทนก็ได้สิมกไป ลงจำหันพี่น้องเอ้ย มกไว้ กินน้ำกันกินน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนใส่หอมหัวหอมพี่น้องเอ้ย น้องแทนน่ะเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นอยู่เทิง นี่พี่น้อง ก้อยไข่มดแดง ใส่หัวหอม หัวหอมแดงเลยนะพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง ยังบ่ได้เบิดเด้อพี่น้องเอ้ยแม่นแทนสิก้อยหอยอีก ก้อยหอยหมกป่าพี่น้องเอ้ย กินตอนเช้าๆพี่น้อง ก้อยหอยหอยเขาบ่ทันได้ซอยหอยกันนะสาวเพิ่นเอามาแต่ว่าน้าสาวเพิ่นก็เมื่อแหละกับลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา มาพี่น้องแม่น้องแทนสิได้ซอยหัวซิงไข่ใส่พี่น้อง อันนี้มักเล่น มักเล่นพี่น้อง หาสิใส่หมกป่าเห็ดสุกมันพี่น้อง อันนี้เราก็ สิ ซอยหัวซิงไข่ลงไปพี่น้อง ให้มันหอมแกะข้าวนะพี่น้อง มันบ่มีหอมเด้ เฮาบ่มีหอมหนึ่งใส่ ซอยใส่หอมต้นนี่เด้พี่น้อง หอมผักบัว เฮาบ่มีเฮาก็เลยซอยหัวซิงไข่ลงใส่ แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องซีมือแม่ของแทนเนาะ หมกปลาคองพ่อน้องแทนไป ไปกับลุงเพิ่นบ่ กับลุงกับไอ้น้องในบ้านนี่แหละพากันลงไปพี่น้องเลย มาพี่น้อง แม่น้องแทนสิ หมกปลาพี่น้อง ใส่มักเล่น นี่มักเล่นนะพี่น้องแม่น้องแทนสิเฮ็ดสมมัน แม่น้องแทนสิเฮ็ดสม พี่น้องเอามักเล่นนี่แหละเฮ็ดสมมัน เพราะว่าเฮามันบ่มี สมอันนั้นเนาะพี่น้อง เฮาเลยมักเล่นปาดลงใส่ มักเล่นกับ ไปขอน้ำเอื้อยขางเฮือนนี่แหละ เจอ่อนนะพี่น้อง พอดีถือเพนพี่น้องเอ้ย งามมือเช้าบ่ได้ไป แม่น้องแทนบ่ได้ไปเองดอกแม่น้องแทนถาเขา หาเขาปะเขาลุงนี่แหละ อืม ปะลงดีเนาะ เอามักเล่นเห็ดสุก ใส่ผงนัวพี่น้อง ใส่ผงนัวกับ เกลือนี่แหละพี่น้อง อย่าเค็ม <laughs> อย่ามันเค็มพี่น้องเลย น้องแทนกับพ่อจะเพิ่นไปทางใดพากันขี่รถไป นี่พี่น้องป่า พ่อน้องแทนเพิ่นได้ มา เมื่อคืน หมกป่าพี่น้องมามาพี่น้องมากินกับน้ำกันกับแม่น้องแทนนะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนสิหมกป่า สู่พี่น้องกินพี่น้องเอ้ย กับก้อยไข่มดแดง กับก้อยหอย หลายอย่างอยู่พี่น้อง ตองเนี่ยก็แม่น้องแทนล่นแหละเรียบร้อย ตอง เฮ็ดมกง่ายๆเลย เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้อง หมกแหละพี่น้อง นี่ว่าสิได้จักหมก โอ้ ติดต่อกัน ได้ประมาณสี่โมกเลยนะพี่น้องเลย โอ้โอ้น้ำเหี่ยพี่น้อง น้ำนวลหรือน้ำเค็มมันคือเหี่ยเนาะพี่น้อง
อันนั้นนะ เอาแป้งนะ เอาก็เตียงก็ แป้งจะขอบ
โอ้ย น้องนุ่นเอาอันนี้มาให้พี่น้อง ยังเอิญเขาเอิญข้าวต้มตัดพี่น้องเอ้ยน้องนุ่นเพิ่นเอาข้าวต้มตัดมาให้ ขอบใจหลายๆเลย น้องนุ่นเพิ่นเอาอันนี้ข้าวต้มตัดมาให้พี่น้องเอ้ยแน่นี่แหละ พี่น้องห้าเราแบ่งกันแบบนี้เลยพี่น้องเลยกินก็ กินยังก็แบ่งกัน อันนี้มกปลาคอง หมกปลาคองแสบหลายนะพี่น้อง ไพ่กระไปไพ่กระว่าได้แบบพ่อน้องแท่นไปผัด คือบ่เห็นได้ลายน้ำมุง
ว่ามันได้ก็แก่อ้วน
เขาแก่อ้วน ในสุดเจ้าไปสุดเจ้าบ่ได้แก่ว่าเซย
เป็นลอย
อืม
เก้า
คนลายว่าสะพอน้องแทนบ่ได้เป็นเศร้าสามสิบพี่น้อง เพราะว่าเขาก็ลงไปหาเนาะอยู่เนาะกินเนาะพี่น้อง
หลายเกิน
มันลายเกินพอน้องแทนนะ ข้างหมดเหลืองไว้ทั้งล่างพี่น้องเลย น้องแทนก็ เจ็ดโมงแปดโมงเอ่อหกโมงหกโมงกูกลัวบางทีก็เจ็ดโมงเพิ่นก็ตื่นเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นแม่นี่แหละพี่น้องแม่น้องแทนก็ หายน้ำเอียงข้าวตู้เย็นตู้เย็นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเลย ตื่นสามารถอ่ะเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่น บางทีเพิ่นก็พังเพลงอยู่กับพ่อเพิ่นสองคนก็ ไปต่อกัน ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ลูก เอาสุดท้ายพี่น้องเลย จักเพิ่นได้ยังแน่เพิ่นน่ะกระแป้งน้ำเพิ่นน่ะ ได้กระแป้งเพิ่นน่ะ เพื่อตับมาหุ่งเพิ่นว่า หุ่งก็เสียมาแต่ซ้ายแม่น้องแทนว่ะ <laughs> จะได้ยังโมกพี่น้องเลย ได้หาโมกพี่น้อง ได้หาโมกปุ่นพี่น้องเลยอืม น้องแทนก็สิได้หนึ่งไงเนาะพี่น้อง
นี่ยังไงก่อนเลย
ฮะ
จริงๆนะ
เออเออ น้องแทนกับโมกไว้ไปพาเพนน้ำพี่น้องเลย ไปเพนน้ำเพราะว่ามันบ่หลายมือดอกแค่สองมือหนึ่ง นี่พี่น้องแม่น้องแทนก็สเต็กก้อยหอย สู่พี่น้องกินนี่พี่น้อง ก้อยหอยเซอรี่ ก้อยหอยเซอรี่นะพี่น้อง ก้อยหอยกับก้อยไข่มดแดงปะทะกันโลดเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างกันหนึ่ง ปลา แม่น้องแทนกันเสร็จลาคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ เราเบิ่งแล้วส้มตอนกินกันน้องแม่น้องแทนเสร็จเป็นคลิปใหม่เนาะพี่น้อง นี่ แซ่บแท้พี่น้องเดี๋ยวหายนาบ่าวกินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาแล้วพี่น้อง